สวัสดีครับ ผมชัช bodyslam ครับ
สวัสดีค่ะ จินค่ะ
ไปเจอกันที่ไหนแหละครับ โอ้โห เจอไกลโพ้นครับ แอล เอ ครับว้า <laughs> ตอนนั้นก็ไปทัวร์คอนเสิร์ต ตอนนั้นก็โอ้ยทัวร์หลายเมืองเลยทั้งนิวยอร์กแล้วก็ แอล เอ ไปเจอน้องเขาที่ แอล เอ ครับ เจอที่สนามบิน เป็นติ่ง คือทุกคนรู้จักจินหมดยกเว้นผมครับ ผมก็ถามยอดใครว่าใครว่าโคตรดีเลยอะ <laughs> ตามสไตล์ตามสไตล์พวกผมอะครับใครแบบโคตรดีเลยบอกเอ้ยนี่น้องที่เป็นแฟนคลับไงจำไม่ได้เหรออะไรเงี้ยบอกฮะผมก็ยังนึกหน้าไม่ออกอยู่ดีอะครับ ตอนนั้นช่วงที่อยู่ที่นู่นก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนะครับ <laughs> ก็ก็จีบจีบเขาอะไรเงี้ยก็จีบเขา
ทุกวันนี้ก็ยังจีบกันอยู่
วันนี้จีบเยอะคบกันมาแปดปีเนาะก็ประทับใจอุ้ยหลายเรื่องครับ มีทั้งประทับใจและโคตรประทับใจ <laughs> หลายเรื่องหลายเรื่องสนุกสนานดี เขาคอยดูแลดูแลผมในทุกเรื่องเรื่องเรื่องไม่กระทั่งเรื่องคิวงานเตือนเรื่อง
ก็คือเอาง่ายๆก็คือ manage ชีวิตพี่ชัด
อ่า
ทั้งหมดเอาให้แบบอยู่ในกรอบอยู่ในแบบว่าสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง
อยู่ในกรอบ อืมอืม อุ้ยบอกทุกวันเลยอ่ะ บอกทุกวันบอกแบบ อืม อย่างเงี้ยเออบอกเอออืมนะนี่เขาก็จะแบบจะเดินมา
ได้แค่
เดินแบบเอออย่างเงี้ยเออเดินมาลูบหัว
แค่นี้ นี่คือการบอกรักของเรา
มันเดินมาลูบหัวอะไรเงี้ยนะ
จนโลกวุ่นวาย
โดนจีบกับจีบก่อนค่ะ
โดนจีบค่ะ
จีบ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 ก่อนครับจีบก่อนครับ <laughs> จีบก่อนครับจีบก่อน
ง้อก่อนกับโดนง้อค่ะ
โดนงอ
ก็ก็ง้อง้อก่อนง้อก่อนง้อก่อน
ขี้หึงกับขี้อ้อนค่ะ
ขี้ออนครับ
แมวกับหมาค่ะ
อืมหมาเออหมา
หมา
แฟนตามใจหรือตามใจแฟนคะ
ตามใจแฟน
แฟนตามใจ
ทรงนั้นหรือว่าทรงนี้คะ
ทรงนี้ค่ะ
ทรงทรงนี้แหละครับ ก็ประทับใจครับภาพที่ออกมาเมื่อกี้ได้เห็นก็รู้สึกว่าโอ้เก่ง
สุดยอดเลย
ก็ช่างภาพเขาดูค่อนข้างแบบขนาดผมใส่หมวกอ่ะก็ยังยังยังสามารถจัดแสงให้แบบว่าอันนี้เขาดูดูเขาแบบใส่หมวกแล้วไม่เห็นเขาอะไรเลยเขาเฮ้ยอยู่หรอจู่จ๋อหรอจ่อเขาก็แบบเนี่ยเออเนี่ยเขาก็โอเค
ใช่ก็คือแบบทีมงานน่ารักมากแล้วก็แบบบิ้วดีมากเพราะว่าแบบค่อนข้างเก่งมากๆเลยค่ะ
น่ารัก อืมเก่งครับ
สุดยอด
ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเรา